เรากำลังขยายทีมให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพและรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝันและอยากพัฒนาตนเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาการขาย Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตนเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม หรือมาที่สำนักงานใหญ่สาขาอุบล มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพาขวัญอีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะสำหรับใครที่เป็นสาวกเชฟโรเลตนะคะ วันนี้จัดมาให้ด้วยสีแจ่มๆชุดแต่งรอบคันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะเห็นขวัญใส่แว่นตาก็อย่าเพิ่งตกใจนะว่าเฮ้ยขึ้นท่าทางขึ้นมาแท้มันเป็นอย่างแพ้แสงอย่างรุนแรงค่ะลูกค้าระหว่างรอ แว่นตากองแสงเนาะก็เลยต้องได้ใส่แว่นดำหน่อยเนาะอ่ะมาดูรถกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ โมเดลนี้เป็นโมเดลปี สองพันสิบแปด นะคะโฉมนี้เลยนะคะ ตัว High Country นะคะ สองจุดห้า นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สีสันสะดุดตามมาการเปิดจำได้ว่าตอนนี้เขาเปิดตัวมานะคะ มีราคาอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก สองหมื่นแปดพัน บาทสำหรับวันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับเลขไมล์แค่ แปดหมื่น โล มาดูกันว่าจะคุ้มค่าอย่างที่ขวัญบอกหรือเปล่า นี่ค่ะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นแบบสองชั้นนะคะ ลูกค้า สีส้มนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมตรงนี้เนาะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ของ High Country นี่ค่ะ คาดสีดำก็ดูเป็นดูเขาเรียกว่าอะไรอะดูสปอร์ตดูลงตัวมากๆนะ สีส้มนี่ค่ะ แล้วก็ไฟของเขานะคะ ก็จะมี daytime ให้อยู่แล้วในโคมเดียวกันนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เส้นเล็กๆเป็น แอล อี ดี นะลูกค้า แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ เซ็นเซอร์รอบคันนะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะหนึ่งอ่าสี่จุดนะคะ แล้วก็ ตัวนี้อ่าจะมีตัวเซ็นเซอร์สี่จุดถูกแล้ว แล้วก็ด้านหลังอีกนะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลังเลยนะคะคันนี้มาด้วยซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้ออ่าสีดำเงานะคะ ซึ่งตัดกับตัวแม็กมากๆเลย แม็กก็สีดำเงานะลูกค้า มาดูเลยว่าตัวนี้ยางเขาไหน อ๋อ ยางปี สองพันยี่สิบ เลยนะ เฮ้ย มันก็ถือว่าโอเคนะ หน้ายางดอกยางก็ถือว่ายังเหลือเยอะเนาะ คุ้มมาก คันนี้ใครมาเห็นคันจริงนะ ขวัญบอกเลยว่า อดใจไม่ไหวแน่นอนนะคันนี้ นี่ค่ะ มาด้วยชุดแต่งพิเศษนะคะ ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเป็นปีโมเดลมันจะคาบเส้น สิบแปด สิบเก้า มันจะเป็นชุดแต่งของตัว Thunder นะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นลงให้นะคะ rack หลังคานะคะ มือจับสีดำเนาะแล้วก็ตัว กันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างนี่ก็เป็นสีดำเนาะไฟมากับตัวรถแล้วนะคะ มาดูห้องผู้โดยสารกันจากด้านในดีกว่าอ้อตัวนี้ลืมไปว่าเขามีเทคโนโลยีที่มาให้แบบครบมากเลยนะ เดี๋ยวเขาจะสตาร์ทให้ให้ฟังแล้วกันว่ามันสตาร์ทจากกุญแจได้เลยจากนอกรถได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ข้างในเขานะคะ โทนนี้รุ่นนี้นะคะเขาสามารถเลือกสีที่ตกแต่งภายในได้นะ อย่างเช่นคันนี้ภายนอกสีส้มเนาะข้างในดูคอนโซลกลางเขา จะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มแล้วก็ประตูแผงประตูด้านข้างเห็นไหมคะจะเป็นสีส้มหมดเลยนะคะ ก็คือโดดเด่นมากนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันให้ความกว้างขวางแล้วก็ดูไม่อึดอัดนะแล้วก็นั่งสบายด้วยนะคะอ่ะดูเลยเนาะนี่คือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไอ้แบ่งให้สองข้างเลยนะ นี่ค่ะ นี่ ด้านหลังคือใหม่มากนะ ไม่แปดหมื่นปี สองพันสิบแปด เฮ้ยเป็นได้สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ภายในกว้างขวางแล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะเพราะเป็นเครื่อง สองจุดห้า อ่ะค่ะสำหรับใครที่เป็นสายแคมป์นะคะ ก็สามารถติดตั้งเต็นท์ได้นะ มี rack หลังคาให้นะคะ roll bar นะคะ สีดำเงานะคะ ซึ่งมีตัวสัญลักษณ์ตัว High Country อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า ใหม่มากบอกเลย คันนี้เพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย คันนี้พร้อมขายเลยนะ ขัดเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้านี่ค่ะ ไฟเขาถือว่าเฮ้ยคันนี้ตั้งแต่รีวิวมาคันนี้สวยจริงนะ สีมันโดดเด่นมากอะ่ะ ดูสิ เซ็นเซอร์ด้านหลังอย่างที่คนบอกนะคะนี่ค่ะ มีกล้องมองหลังให้นะนี่ค่ะ กล้องเล็กๆของเขาจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ลูกค้า ดูดิ คือ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยมั้งนะแม็กไลเนอร์ของเขา roll bar เขาคือใหม่มากอะมาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้เวลาเราจะสตาร์ทจากกุญแจนะคะ ก็จะตัว นี่ค่ะ กดนะคะ ล็อกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็กดแช่ไว้ เยี่ยมค่ะ รอบนี้ไม่ต้องซ้อมนะคะ กดให้เห็นเลย ทุกรอบนี้ยังจะมีการแบบว่า เฮ้ย ขอซ้อมนิดนึง เอาละค่ะ เราก็สามารถสตาร์ทได้จากภายนอกเลยนะคะ ระบบแอร์เขาก็จะทำงานเนาะไม่ไม่ต้องกลัวว่าร้อนนะคะ หรือไม่ก็เราอยากจะ ดับจากตัวกุญแจเลยก็ได้นะ อ่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะก็สามารถดับได้แล้ว นี่คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่เลือกอ่าเชฟโรเลตเพราะว่าอะไรหนึ่งเทคโนโลยีเขาล้ำมากๆนะคะ เรื่องการเทคโนโลยีแล้วก็ออปชันที่เขาให้มาครบจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วงล่างบอกเลยนะคะว่าช่วงล่างของเชฟเนี่ยเกาะถนนมากนะคะ ไม่ร่อนแล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมัน แล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าคุณด้วยค่ะ มาดูเลขไมล์กันนะคะ นี่ค่ะ คือเบาะด้านข้างเนาะอีกอย่างหนึ่งคือที่เขาให้มาคือกระบะโดยทั่วไปในราคาที่ ห้าแสนกว่าเนาะแทบจะไม่มีออปชันขนาดนี้นะ ตัวนี้สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็กลิ่นใหม่ยังอยู่อ่ะคือสภาพข้างในเนี่ยใหม่มากอ่ะลูกค้าอยากให้มาเห็นคันจริงอ่ะมาดูเลขไมล์กันดีกว่า นี่ค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ แปดหมื่นกับหกร้อยหกสิบ กิโลค่ะลูกค้าค่ะ แปดหมื่นกับหกร้อยหกสิบ กิโลเฮ้ยก็ถือว่าไม่น้อยนะ แล้วก็การแสดงผลต่างๆเนี่ยเขาจะอยู่หน้าจอเลยนะคะ ก็โอเคนะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ฝั่งนี้นะจะควบคุมด้านเครื่องเสียงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นติดตั้งความเร็วนะคะ แล้วก็จะมีตัวกระยะเตือนการชนให้นะคะนี่ค่ะออปชันของเขาเตือนการชนให้นะคะ แล้วก็มีตัวเนี่ยออปชันอีกอย่างหนึ่งที่ขวัญชอบมากในกระบะที่ที่อื่นเขาไม่ให้นะ แต่เชฟให้คือนี่ค่ะตัว keep lane นะคะ ตั้ง keep lane ไว้ตัวกันถลายลื่นนะคะ ทางลาดชัน มีให้ครบหมดเลยอะแล้วทุกอย่างเขาจะแสดง ผลอยู่ตรงหน้าจอของเรานี้ แล้วก็มีจอแบบ touch screen หน้าจอนี่ประมาณเจ็ดนิ้วเนาะเจ็ดหรือแปด เจ็ดนะเจ็ดหน้าจอนี่เจ็ดนิ้วก็มีระบบนำทางให้เรานะในกระบะแบบ ห้าแสนกว่า ได้ออโต้ด้วยได้ออปชั่นขนาดนี้แบบคุ้มมากอ่ะแล้วก็ที่สำคัญใหม่มากๆค่ะ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวด้วยนะ book service ครบอ่ะคันนี้ book service ครบเลยนะ ค่ะ ใครที่หาอยู่นะขวัญมองว่าคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดละ แล้วก็สวยมากตั้งแต่รีวิวเชฟมา คันนี้ตรงใจโดนใจแน่นอน สีสันก็สดใส เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกัน จะสับสนตลอดเลย <laughs> เพราะว่าที่เปิดของเขามันจะอยู่ข้างใต้ใต้เข่าใต้เข่าเรานะ นี่ถือว่าออปชั่นให้ครบจริงๆเนาะ สมกับแบบเป็นรถอเมริกันจริงๆ แข็งแกร่ง อ้าว ดีมาดูเลย อุ้ยแสบตามาก นี่ค่ะ รถนะคะ สีมันอ๋อเป็นสีส้มเนาะมาดูจากน็อตเลย ถ้ามีรอย ขันรอยแกะหรือการเคลมนะคะ ก็จะมีร่องรอยของการหมุนเนาะแต่เนี้ยคือแบบน็อตไม่ขยับน็อตไม่ติงน็อตอยู่กับที่ อ่าปั๊มอาร์ตนะคะเม็ดอาร์ตอยู่ที่ตำแหน่งเดิมฝากระโปรงเดิมๆคานหน้าไม่ช้ำแก้มข้างนี่ก็ แจ่มมากเนี่ยดูเลยสภาพห้องเครื่องเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าอยู่นะตัวนี้นี่ค่ะใหม่มากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ เรามีการเช็ค สามสิบ รายการให้ทุกคันนะคะ ที่ออกจากบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์ มั่นใจหายห่วงได้เลยนะคะ ลูกค้ามาฟังเรื่องราคากัน อย่างที่ขวัญบอกนะคะ สำหรับกระบะสี่ประตูนะคะ คันนี้นะคะ Chevrolet นะคะ ตัว High Country Storm นะคะ สองจุดห้า นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะคะ สิบแปด แท้ๆเลยนะคะ กับออปชั่นครบๆ เทคโนโลยีล้ำๆเลขไมล์ แปดหมื่น โล และที่สำคัญนะคะ รถมือเดียวออกห้างเช็คระยะตลอดนะคะ ขวัญขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่มีประวัติเครดิตดี และไม่อยากใช้เงินดาวน์นะคะ ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนยาวได้ แปดสิบสี่ เออขออภัยค่ะ ผ่อนยาวได้ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ลูกค้า ฝากเบอร์โทร ฝากเบอร์โทรเลยละกันนะคะ ใครที่สนใจและมองหารุ่นนี้อยู่เนาะ ศูนย์ หก สาม แปด เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ หก สาม แปด เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด นะคะ เบอร์นี้เซฟปุ๊บไลน์ขึ้นแน่นอน ออกได้ทุกอาชีพ เงื่อนไขง่ายๆนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้ มีคันเก่าอยากเปลี่ยนอยากเคลมก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามว่าคันต่อๆไปขวัญจะนำคันไหนมารีวิว สวัสดีค่ะ